สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดใช้งานหนักสันหนาแปดมิลมาแบ่งปันนะครับผม สินค้าพร้อมซองหนังแท้นะมีกระดุมตัวล็อกให้สามตัวนะครับผม แน่นหนาแข็งแรงแน่นอนนะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับซองหนังแท้หนาๆนะครับ หนาเป็นสิบมิลนะครับไม่มีทะลุแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ น้ำหนักพร้อมปอกเล่มนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยกรัมนะครับผมสันหนาแปดมิลนะครับยาวรวมอยู่ที่สิบสี่นิ้ว เล่มนี้เป็นเหล็ก สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น นะครับผมงานแบรนด์นะครับ แข็งแรงใช้งานหนักได้นะครับยาวรวมสิบสี่นิ้วนะครับใบมีดยาว แปดจุดห้า นิ้วนะครับสันหนาแปดมิลนะครับผม ตรงนี้เป็น break point กันลื่นนะครับ ใบยาวแปด แปดนิ้วครึ่งนะครับกว้างความกว้างใบมีดอยู่ที่สองนิ้วนะครับผม ทรงสวยนะครับทรงแคมป์นะครับผมเข้าป่าลุยสวนใช้งานหนักนะครับสันหนาแปดมิลปลาย slope นะครับน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัม ด้ามจับเป็นไม้ชิงชันนะครับ ลายสวยนะครับยึดหมุด ยึดหมุดนะครับทองเหลืองนะครับสามตัวนะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับเป็นด้ามแบบประกบนะครับ full tang สันท้ายแถมเชือกไนล่อนให้ด้วยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เหล็ก สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น นะครับผมใช้งานหนักได้นะครับรับประกันนะครับผมสันหนาแปดมิล สวยๆนะครับสินค้าพร้อมซองหนัง คมกริบนะครับเดี๋ยวลองคมให้ดูนะครับผม คมหวานเจี๊ยบ นี่ครับคมหวานเจี๊ยบแน่นอน ราคาแบ่งปันนะครับเล่มนี้ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ยาวรวมสิบสี่นิ้วนะครับสินค้าพร้อมซองหนังนะมีกล่องให้อย่างดีนะครับผมกล่องเป็นแบบนี้นะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์นะครับผมทางตามป้ายนะครับ แอท แมน เอช เค นะครับ M A N H K นะครับผมมีแอดนำหน้านะครับผมทางไลน์บ้านเขียวนะครับ ถ้าไม่ได้ไลน์โทรมาเลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่แจ้งชื่อ อี พี ก่อนสั่งซื้อนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะไม่ค่อยไม่ค่อยมีของมาใหม่นะครับผมซื้อซื้อของไม่ได้เลยนะครับผมเลยขาย ขายของเก่าไปก่อนนะครับอันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับได้มาใหม่อยู่ สองสาม แบบเดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำมีดราคาถูกให้ใน ไลน์ โอ เอ นะครับผมรบกวนรอหน่อยนะครับอีก อีกวันสองวันนะครับผมเล่มนี้ราคาแบ่งปันนะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับด้ามจับไม้ชิงชัน หมุดทองเหลืองนะครับยาวรวมสิบสี่นิ้วนะครับสันหนาแปดมิลน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมมีดใช้งานหนักนะครับ งานแบรนด์นะครับปั๊มโลโก้นะครับหนักแน่นอนนะครับแปดมิลนะครับสันหนา แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เล่มนี้ผมมีมาแค่แปดเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ